พอดี ตอนแรกว่าจะมารอรถนะคะสวัสดีค่ะ ว่าจะมารอรถไปหาหมอนะคะ ตอนแรกหาใบนัดไม่เจอนะคะ พอดีเจออยู่ในกระเป๋านะคะ มาดูใบนัดแล้ว ไม่ใช่นะคะ เป็นนัดวันที่เสาร์ที่2นะคะ วันที่29ก็เลยแวะมาซื้อปุ๋ยนะคะ ไป ใส่ต้นมะพร้าวนะคะ เพราะว่าแม่ดา จะเลือกดูไม้กวาดด้วย ค่ะ ไปใส่มะพร้าวค่ะ โอ้ เจอแล้วไม้กวาดที่ต้องการนะคะ ซื้อไปรุ่นก่อนนั้นมันใช้ไม่ดี แต่รุ่นนี้มันใช้ดีมาก เดี๋ยว เลือกดูไม้กวาดก่อนมาแล้วมาแล้วไม้กวาดที่เราต้องการ โห อันนี้ อันไม้กวาดอันใหญ่นี่อันเท่าเลย โอ้
ตัวในสุดบ่
ไม้กวาด นี่ตัวนี้ตัวใหญ่นี่อันจักบาท
โอ้ยยังไม่ได้ปรับอยู่ตัวนี้
มาอันนี้ได้สารจักบาท
60
60บ่
ครับ
โอ้มันขึ้นเนาะ
นี่ละปีครับ
ข่อยซื้อรอบก่อนนั้น50มารอบนี้มันขึ้นเนาะ
แล้วตัวนี้แล้วมันดีมัน
ใส่ดีข่อยซื้อไปเที่ยวก่อนนั้นก็ใส่ดี มันไม่รุดนะ ใช้แล้วมันไม่รุด แต่อันนี้มันใช้ไม่ดี มันรุด
ไปหาน้ำตัดให้ ตัวนั้นดีกว่า ตัวใหญ่
อันตัวใหญ่มันจักบาท มาค่ะ ซื้อปุ๋ย1 กิโลบ่คะนี่
โล35 บาทครับ
ค่ะโล35 บาท เอา2 อันแล้วก็ ปุ๋ย1 กิโล
อันนี้มัน
60เป็น120
120อันนี้ <laughs> 35
<laughs> เป็นเท่าไหร่คะ
35เป็น100 155 บาท
เงินบ่เบิด ค่ะ เอาไป กวาดในห้องเอาไว้ใช้ในห้องแล้วก็เอาไปกวาดเวลาทำความสะอาดด้วยเนาะ ซื้อไก่เป็น ขาหนึ่งนะคะ แล้วก็ผักชีนะคะ ไปอ่อมเนาะอ่อมใส่ไก่ สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน มีเสียงอะไรเนาะเจียวเจียวทางนี้เนาะ
มีคนวิ่งหนีแล้วป่านนี้เนี่ย
ใครเนาะทำความสะอาดตรงศาลานี่เนาะ
นี่เขาถูทุกแผ่นเลยเขาไม่ได้ถูธรรมดานะเนี่ยเขาไป
ใครเนาะนี่
ทุกซอกทุกแผ่นเลยนะ
โอ้วันนี้เสือทำไมได้เสื้อสวยจัง
เสื้อคุณวารี
เหรอ เอ้าซื้อร้านไหน
เสร็จหรือยังคะ ให้ดูเสื้อเขาเนี่ยเขาจับเสื้อเขาดูด้วยนั่น
ซื้อร้านไหนนี่ทำไมสวยจัง
สวยโอ้โห
นั่นแหละ
เสื้อเขาก็สวยเหมือน
อ้าว
<laughs> เขาอวดเสื้อ
กัน
เสื้อหนูทำไมสีชมพู
เขาด้วย
มี
สวยจังเลยอุ้ย
เห็นอยู่สองคนชมอยู่คนเดียวเจ้านี่ไม่ได้เรื่องเลย
อ้าว เสือมีผู้ช่วยแล้ว
โอ้เขาวิ่งมาจากโน่น
เหรอ
ป้าปูไม่มีใครช่วยเขานี่ทำไงอ่ะ
โอ้ย แม่ดาก็รับผู้ช่วยอยู่เด้
ป้าปู
อ
จังเลยป้าปูอยู่ศาลาโน้นอ่ะ
จะไปช่วยป้าปุ๊ไหมทีเนี้ย ไปไหม
ไป
ปูไม่ไป
ไม่ไปเหรอ
ถู อ๋อถูนี่ก็ได้
เดี๋ยวถูนี่ก็ได้
ถูไหนอีก
บอกว่าถูนี่ก็ได้นะคะไม่ไปนะ
แม่ดาต้องการผู้ช่วยอยู่เด้อศาลานู่นน่ะสามหลังนู่นน่ะแม่ดาก็ต้องการผู้ช่วยอยู่เหมือนกัน
ช่วยไหมแม่ดาช่วยไหม
ไปช่วยแม่ดาไหมคะ
ช่วยไหม ไม่
อ้าวไม่ไปเหรอ
ช่วยลุงเสือคนเดีย้ว
โอ ยช่วยแม่ดาหน่อย แม่ดาก็ต้องการผู้ช่วยเหมือนกัน
โอ
โอ้โห
้
ล่ะโอ้ทำไม
ดีจังเลย
โอ้พี่สาว
โอ้ทำไม
ช่วย
ด้วย
ป้า เราจะมาใส่ปุ๋ยกันนะคะใส่ปุ๋ยมะพร้าวนะคะส่วนพ่อฟื้นก็ใบไม้ไม่ให้เหลือแม้แต่ใบเดียวนะคะหาหมอแต่ดูวันนัดแล้วมันไม่ใช่นะคะ ก็เลย แวะร้านนะคะขายปุ๋ยนะคะ สูตร15 15นะคะ แต่ความจริงอยากได้ปุ๋ยตากระต่ายนั่นแหละแต่ว่าเขาไม่เปิดเขาขายเป็นกระสอบเนาะ เขาขายยกกระสอบนะคะ เราก็จะหว่านนะคะ มะพร้าวไม่ต้องกลัวค่ะ รากมันแข็งแรงใส่เยอะก็ได้นะคะใส่เยอะก็ยิ่งโตไวนะคะ ยิ่งใส่เยอะก็ยิ่งโตไวออกลูกไว นี่เราก็เอาดินมากบนะคะ หยอดปุ๋ยแล้วเราก็กบดิน เข้าไป หญ้าที่มันแห้งแล้วนะคะ เราก็เอามาคลุมไว้เลยนะคะ
หนูอะ พอก่อนพอก่อนมันจะเค็มแล้ว
กินด้วยกินด้วย
ถ้างั้นกลัวมันเค็มมาข้าวใส่นิดนึงเนาะ เนาะ
เอาข้าวนิดหนึ่งไหม
ถ้าว่า เค็มไหมล่ะทีนี้ อ่านอ่านอ่าน อ่านเป็นไง
กินด้วยได้ไหมคะ
ไม่ได้
ฮะ
เอาข้าวก้อนนิดนึงมันจะได้หายเค็มมันจะได้หายเค็ม
กินด้วยได้ไหมคะ
นู่น
ไม่ได้ เออไม่ได้แม่ดาก็มีอะไรเนาะ
กินแค่สองคนอย่างนี้เหรอกินแค่เราสองคนเนาะ
แม่ดามีอะไรเนาะ ไม่ได้ไม่กินก็ได้แม่ดากินหน่อไม้ก็ได้หน่อไม้ต้ม
ไม่ได้งอนแล้ว
อ้าวกระทะใครนี่ ขอยืมไปทอดไข่หน่อย โอ้ยอยากกินไข่ดาว อยากกินไข่ดาว
กินไม่ได้กินไม่ได้เหรอ
อืม อร่อย
ขอกะเพราหนึ่งจานค่ะ
ไม่ได้มันไม่มีกะเพรา
มันนั่นไงกะเพราเราปลูกไว้เยอะเลย ได้ไหม กะเพราเรามีเยอะ
ลุงพันธุ์กินข้าวอ่ะลูก
โอ้
กินอีกทีอันนี้ไม่เค็มแล้วแต่มันไม่เค็มไม่เค็ม
อุดมสมบูรณ์
โอ้มาลุงพันธุ์
กินแล้วบ่ปลาทูนะ
มา นั่งเลยลุงพันธุ์
เลย
สงสัยย่าทำน้ำพริก
นั่งเลยค่ะ
เมื่อคืนนี้เอาหน่อไม้ไป
ป้าในบ้าน ป้าในบ้านมา
หมามันปีนขึ้นเอาลงมา
โอ
กินแล้วค้่ะ
เก่งจังเลย
กินแล้วลูกกินกิน
เบดางอนก่อนเด้อไม่ให้กินด้วย
เอาออกมานี่ทำไมนี่
เอานิดเดียวนะ
เบดางอนก่อนเด้อ
อย่าใส่เยอะนะ เดี๋ยวเค็มนะ
งอนก่อนเด้อ
อย่าใส่เยอะเดี๋ยวเค็ม
พรุ่งนี้ไปช่วยเบดาหน่อยเด้อ ไปช่วยเบดาถูหน่อยเด้อศาลาเด้อ
เอาละนี่ใส่ฟองใหญ่นี่ใส่ฟองใหญ่นี่ นี่ใส่ฟองใหญ่นี่โอเค พอเราก็ตักฟองใหญ่มาใส่
ไปทำอะไรมาทำไมเหนื่อยจัง
พอแล้วพอแล้วมันเค็ม พอ มันจะเค็ม
ดูจำปาไม่รู้แอวอะไร แม่แม่อยู่นั่นแหละ ดูไปอ้อนพี่แปร ดูไปอ้อนพี่แปรนะเนี่ย อ้อนพี่แปร